สวัสดีค่ะเด็กๆ วันนี้นะคะ teacher จะพาเด็กๆนะคะ มาท่องคำคล้องจองกอเอ๋ยกอไก่นะคะ แต่อันดับแรกนะคะ teacher ก็จะมาท่องให้เด็กๆฟังก่อน แล้วรอบต่อไปนะคะ ก็จะให้เด็กๆได้ท่องตาม teacher นั่นเอง พร้อมที่จะฟังกันหรือยังคะ ถ้าพร้อมแล้วไปฟังกันเลยค่ะ กอเอ๋ยกอไก่ ชูคอขันไป ไก่ขันเจื้อยแจ้ว อรุณรุ่งแล้วแว่วเสียงไก่เอ๋ย ต่อไปให้เด็กๆท่องคำคล้องจองตาม teacher นะคะ กอเอ๋ยกอไก่ ชูคอขันไป ไก่ขันเจื้อยแจ้ว อรุณรุ่งแล้ว แว่วเสียงไก่เอ๋ย ต่อไปนะคะเรามาท่องคำคล้องจองไปพร้อมกันนะคะเด็กๆ กอเอ๋ยกอไก่ ชูคอขันไป ไก่ขันเจื้อยแจ้ว อรุณรุ่งแล้วแว่วเสียงไก่เอ๋ย เป็นยังไงบ้างคะเด็กๆสำหรับการท่องคำคล้องจองกอเอ๋ยกอไก่ เด็กๆสนุกกันไหมคะ แล้วเราจะมาท่องคำคล้องจองกันใหม่ในสัปดาห์หน้ากันนะคะ บ๊ายบายค่ะเด็กๆ